คลิปนี้นะครับเราก็จะมา fit check กันเนอะว่า outfit ของเรานะครับที่ใส่ในโซลเนี่ยนะครับมีอะไรกันบ้างเนอะก็โอเค เริ่มจากชุดแรกก่อนเลยเป็นแบบ Airport Look นะครับก็นี่ของ Adidas จะเป็นตัวแบบว่าลอยๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นตัวแบบเสื้อกันลมมี hood ที่จ้าเสร็จปุ๊บก็เสื้อข้างในตรงนี้ซื้อที่อเมริกานะครับมันก็เป็นแบบเหมือนชุดนอนอะไรเงี้ยเออรองเท้าก็ Birkenstock นะครับแล้วก็อะไร accessory ต่างๆ แล้วก็กระเป๋าที่ ส่วนกระเป๋าที่สะพายวันนี้ก็คือจะเป็นนิกิใบนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นใบที่แบบใช้เดินทางดีมากนี่จ้า
ก็สำหรับ Airport Look ของอะตอมนะครับ วันนี้ก็คือตั้งแต่หมวก Chrome Hearts แล้วก็เสื้อ Adidas นะครับ แล้วก็เสื้อข้างในก็เป็นเสื้อยืดAlexander Michele เป็นลายนะครับ แล้วก็กางเกง Adidas ถุงเท้า Adidas รองเท้า Adidas Samba แล้วก็กระเป๋าChanel นะครับ
ก็คือเป็น brand am ของ Adidas เวอร์
ก็ fit check เย็นนี้นะครับ ก็หมวกChrome Hearts นะครับ แล้วก็เสื้อเป็นเสื้อวินเทจของเล้งที่เล้งบอกว่าเป็นของป้าอีกทีหนึ่งนะครับ
เป็นของป้ามาก่อนจ้ะ <laughs> จริงๆ
ใช่ แล้วก็กางเกงยีน อันนี้เป็นแบรนด์เกาหลีนะครับ แล้วก็รองเท้า Adidas Samba แล้วก็อันนี้กระเป๋า Chanel เหมือนเดิมครับ
อ่ะสำหรับคนเลยนะครับในรอบบ่ายเหมือนกันนะก็เสื้อเป็น Adidas นะครับเสื้อเชิ้ตอันนี้ก็ซื้อที่อเมริกากางเกงนี่ซื้อที่อเมริกาเหมือนกันนะครับ Miami Heat นี่ชอบมากแบบกางเกงแบบเนี้ยเออแล้วก็รองเท้าก็ของ Adidas นี่ Gazelle นะครับแล้วก็ตัวถุงเท้าก็ Adidas Accessory เหมือนเดิมเลยนะครับแล้วก็อ่ะสร้อยมี Mermaid 1แล้วก็มีเซซิสจ้ะแล้วก็กระเป๋านิกกี้นี่แล้วก็มีน้องพีชตัวนี้มันจะได้แบบว่าลิงก์กัน
โอ้ยไม่ได้พูด accessory
ลุคของเล็กวันนี้นะครับก็แว่นชาแนลนะครับนี่เป็นสี coral แล้วก็สร้อยชาแนลนะครับแล้วก็กระเป๋าก็ชาแนลจ้าแล้วก็อ๋อต่างหูชาแนลด้วยวันนี้เป็นแบบว่าคิดแล้วว่าชาแนลเลยทั้งตัวนะฮะแล้วก็แหวน Bulgari Cartier นะครับนาฬิกา Rolex เสื้อตัวนี้ของลีดันนะครับกางเกงนี่ของกานี่นะครับแล้วก็รองเท้า Dr. Martens จ้าคู่นี้คือแบบ10 กว่าปีแล้วอะอ่ะขอบจ้า
ก็ลุควันที่ 2 ของอะตอมนะครับวันนี้นะครับตั้งแต่หัวเลยก็คือแว่นนะครับ Ray-Ban นะครับแล้วก็เสื้อตัวในจากตึกแดงนะครับแล้วก็เสื้อตัวนอกอันนี้เป็นเสื้อกั๊กของซูบารุนะครับตึกแดงเหมือนกันนะครับแล้วก็กางเกงนะครับเป็นกางเกงแบรนด์ของเกาหลีนะครับมูซินซานะครับส่วนรองเท้าก็ Timberland เป็นบูทรุ่น
เมื่อกี้เลย
โอเคสดสดร้อนๆแล้วก็กระเป๋านะครับก็จะเป็นกระเป๋าPrada นะครับก็จะมี charm น่ารักน่ารัก
แบลแบล
นี้ส่วน accessory ก็ ไป
ทุกคนแล้วก็มา fit check สำหรับวันนี้นะครับ มาดู outfit กันอ่ะเริ่มเล่นก่อนแล้วกัน เสื้อตัวบนนี่ซื้อที่ Zara นะครับ แล้วก็บ็อกเซอร์ Celine กางเกงของ Sculpture นะครับ จุ๊บคุณอะตอมมาตลอดไป แล้วก็รองเท้าจากของ Dr. Martens กระเป๋า Yves Saint นะครับ ก็คือ Saint Laurent นิกิเออไป
ส่วนของอะตอมนะครับก็หมวก Chrome Hearts นะครับอันนี้ก็คือจุบเล้งมา แล้วก็เสื้อ Chrome Hearts จุบเล้งมาเหมือนกันสร้อยก็จุบของเล้งมาเหมือนกันส่วนกางเกงทหารอันนี้คือซื้อจากเกาหลีนะครับอันนี้ของตัวเองละแล้วก็รองเท้าTimberland
เจอกันไปเจอกันมา เออ
นะครับแล้วก็กระเป๋าชาแนล
Timberland Accessory ก็เดิมๆนะครับ อันที่ใช้ประจำอ๋อ
เดิม
ลืมบอกสร้อยวันนี้ของ Versace จุบคุณเขามาเหมือนกันจ้า
แล้วก็ลืมบอกวันนี้แว่นRay-Ban จุ๊บคุณก็มาเหมือนกัน
<laughs>
ก็ลุควันนี้ของอะตอมนะครับเริ่มตั้งแต่แว่นเลยเป็นแว่น Prada นะครับไท Prada แล้วก็เสื้อเชิ้ตอันนี้เป็นจากแอปส้มนะครับกางเกง CK นะครับหรือ Calvin Klein แล้วก็รองเท้า Adidas Samba อ๋อกระเป๋า YSL นิกินะครับ
ลุคของเล้งวันนี้นะครับก็เป็นเสื้อเชิ้ตนะครับตัวนี้ก็ของ Calvin Klein นะครับกางเกงก็ของ Calvin Klein ครับรองเท้านะครับ Adidas Gazelle นะครับแล้วก็กระเป๋า Louis Vuitton นะครับ Keep All 25 นี่นะครับแล้วก็แว่น Prada จ้ามันก็จะได้ลุคประมาณนี้อ๋อแล้วก็มี สร้อยของ Kitty แล้วก็มีสร้อยตัวนี้นะครับอันนี้เก่ามากนานมากนี่ซื้อเป็นแบบว่าแบรนด์ของดีไซเนอร์อังกฤษนะครับไม่จำชื่อไม่ได้แล้ว ลุควันนี้นะครับก็มาดู exhibition นะครับเสื้อของเจลินนะครับกางเกงตัวนี้ก็ของคุณอะตอมจุบมาแน่นอนนะครับแล้วก็รองเท้า Adidas Gazelle นะครับถุงเท้าก็ของ Adidas วันนี้ก็จะมีกิมมิกหน่อยเดือน Pride Month ไง กระเป๋านะครับก็ Prada นะครับตัว Nappa ใบนี้น่ารักมาก นี่จ้าแล้วก็อะไรอ่ะ accessory ก็ต่างหู Chanel แล้วก็ Cartier Hermes Tiffany นะครับแล้วก็มี Cartier ด้วยจ้ะเพราะวันนี้เรามาดูอะไร exhibition ของ Cartier ครับ
ก็ลุควันนี้ของอะตอมนะครับก็จะเป็นแว่นนะครับ Prada นะครับแล้วก็ เสื้อนะครับของ Dry Clean Only นะครับเป็นของไทยนั่นเองใช่
เซ็กซี่สุดๆ
<laughs> แล้วก็กางเกงนะครับก็จุบเล้งมาของ Balenciaga นะครับแล้วก็รองเท้าบูท
Balenciaga
Timberland แล้วก็ถุงเท้าอันนี้ New Balance นะครับส่วนกระเป๋าก็เหมือนเดิม Chanel ก็ลุควันนี้ของอะตอมนะครับก็คือหมวกนะครับเป็นหมวก New Era นะครับเป็น MoMA เล้งซื้อมาจาก
นิวยอร์ก
museum ที่นิวยอร์กให้นะครับแล้วก็เสื้อนะครับของ Metal Maker นะครับเป็นดีไซเนอร์ไทยนะครับแบรนด์ไทยแล้วก็กางเกงนะครับเป็นกางเกงชักมุดนะครับ แล้วก็ รองเท้าจุ๊บเล้งมา ไบเคนครับ
ของเล็กวันนี้ก็จะง่ายๆนะครับ simplify ตัวเองนิดนึง ก็อาจเสื้อแบรนด์เดียวกับคุณอะตอมนะครับ Metal Maker กางเกงตัวนี้ก็ของอะไรนะ กู้ซื้อที่ญี่ปุ่น รองเท้าคู่เดิมจ้า Gazelle นะครับ แล้วก็อะไรอ่ะ ก็ไม่ได้มีอะไรนะครับวันนี้เพราะว่าจริงๆอ่ะมีหมวกมีผ้าพันคอแหละ แต่ก็คือเอาไปถ่ายหมุนตัวเฉยๆ แต่อันนี้เป็นลุคที่แบบว่าอยู่จริง <laughs> เพราะว่ามันร้อนมากวันนี้นะครับ วันนี้นะครับลุคของเล้งอะตอมนะครับก็คล้ายๆกันเพราะว่าเป็นแฝดนะครับอ่ะเสื้อของนิกกี้นะครับแล้วก็สร้อยของ Prada นะครับนี่แล้วก็กระเป๋า Saint Laurent นะครับรองเท้าบูท Dr. Martens จ้า
ส่วนของอะตอมนะครับก็จะเป็นเสื้อของ Dickies เหมือนกันนะครับแล้วก็สร้อยนะครับของหลุยส์วิตตองนะครับแล้วก็กระเป๋า Prada นะครับแล้วก็รองเท้านะครับเหมือนเดิม Adidas นะครับซัมบ้า
อาดิดาส ลุควันนี้
แฝด
ส่วนของเล็กนะครับลุควันนี้ก็เป็นเสื้อตัวนี้นะครับเป็นตัวแขนกุดนี้ก็จะเป็นของซาร่านะฮะส่วนกางเกงก็มูซินซาของคุณอะตอมมาจ้า
จะมาเหมือนกัน
รองเท้านี่ก็ของกุชชี่นะครับส่วนกระเป๋าก็คือ Rimowa นะครับ Personal Trunks นะครับแล้วมีอะไรอีกก็ไม่มีอะไรนะครับวันนี้เป็นแบบวันมินิมอล
ใช่
ประมาณนี้
ลุควันนี้ของอะตอมนะครับ ก็ต้องเริ่มตั้งแต่เสื้อเลยนะครับ CK นะครับ เสื้อตัวนี้จุ๊บเล้งมานะครับ แล้วก็อันนี้เป็นกางเกงของ Homero นะครับ แล้วก็เข็มขัด Y Project อันนี้ก็ของเล้ง <laughs>
กางเกงก็ของเล้งจ้ะ
แล้วก็เนคไท Prada นะครับ ส่วนกระเป๋าก็
Prada
Prada
รองเท้าก็คู่เดิม
รองเท้าอ๋อ เหมือนเดิม ใช่ Adidas Samba
เบิบอ่ะ fit check วันนี้นะครับ ก็เสื้อของเล้งเป็นเสื้อกล้ามนะครับ ตัวนี้ก็แบบวินเทจวินไฟซื้อที่อเมริกานะครับ แล้วก็กางเกงของเล้งก็เป็น Metal Maker เนาะ
ใช่
Metal Maker แล้วก็เข็มขัดตึกแดงป่ะวะ
เข็มขัดใช่ตึกแดง
ใช่ตึกแดง โอเครองเท้าดีไลน์ครับกระเป๋าชาแนล
ส่วนของอะตอมนะครับ ก็เป็นเสื้อจากอเมริกาเหมือนกันนะครับเล้งซื้อมาให้
เออซื้อมา
แล้วก็ กางเกงเป็น Y Project เข็มขัด Y Project แล้วก็รองเท้ากุชชี่ส่วนกระเป๋าหลุยส์วิตตอง
เย่
ก็ลุควันนี้ของพวกเราสองคนนะครับ ก็เอาเริ่มแต่อะตอมเลยละกัน
อืม
หัวนะครับ เป็นผ้าของ Vivienne Westwood แล้วก็เสื้อของ Urban นะครับ ส่วนเข็มขัดอันนี้ก็คือเป็นเสื้อเอลลอยเอลหวาน
เอลกิวเอลกิว เอลวา
เข็มขัดอันนี้ก็คือสวนจตุจักรนะครับ เป็นมือสอง แล้วก็กางเกง Metal Maker ส่วนรองเท้า Timberland
ของเล้งก็อันนี้ซื้อจากอเมริกาจ้าเสื้อกล้ามก็อเมริกาเหมือนกันนะครับจำแบรนด์ไม่ได้แล้วนะครับตัวเนี้ยแล้วก็อ่ะกางเกงก็ไปมีฮีจ้าอ่ะรองเท้ากับถุงเท้าก็เป็น Adidas นะครับ วันนี้ก็แต่งลุคแบบว่าแอปเปิลลุคแบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวอาจจะแบบถอดออกสบายๆอะไรอย่างนี้ แต่ของคุณคนเนี้ยเขาไม่น่าจะสบายเท่าไหร่
ชุดมันเหลือ ก็เลยอยากจะจัดเป็นทุกวัน
เขาแฟชั่นมากวันนี้
ไม่เป็นไร โอเค
อ่ะโอเค ก็คลิปนี้นะครับก็เป็นแบบว่าโซ outfit ของเล้งกับคุณอะตอมนะครับ ก็หวังว่าจะแบบเป็น inspire ให้ทุกคนได้นะ แบบเผื่อใครอยากจะแต่งตามบ้างบางลุคอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็วันนี้ไปก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่จ้ะไป